พี่ก็ไม่คิดอะว่าพี่จะ อกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่าคนเดิม ไม่อะ พี่ไม่อยากเมา ยิ่งพี่เมา พี่ยิ่งคิดถึงเขา ไม่ไปอะ พี่ชอบไปตักบาตรถวายสังฆทานกับเขาอะพี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะพี่คิดถึงเขาอะแล้วพี่จะอยู่ได้ยังไงอะพี่ไม่มีแรงบินแล้ว พี่ต้องทำยังไงเนี่ย พี่ไม่เอาแล้วชีวิตนี้ พี่ไม่รู้จะทำยังไงแล้ว โอ้ โหลไมกี้ land แล้วเหรอ แล้วคืนนี้อยู่ว่างปะ โอเค งั้น 4 ทุ่มได้ไหม 3 ชั่วโมงนะ โอเค 3 ชั่วโมง4 ทีนะ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย
อกหัก3 วิ
ที่ True Visions Now.